ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่โชค channel นะครับ ก็ สวัสดีทุก ทุกท่านว่าคนไทยหรือ คนลาวทุกทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตาม ให้กับพี่โชค channel ด้วยนะครับ ที่ท่านที่ยัง ไม่ได้กดติดตามให้กับ พี่โชค channel นะครับ กดติดตามให้พี่โชคด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจกัน จะได้ ถ่าย คลิป มาให้ท่าน ดูบ่อยๆนะครับ ครับวันนี้ก็มาดู แฟนพอดีแฟนมา เอาซื้อยาฮอร์โมนฮอร์โมนมาเร่ง ทาเร่งให้ ให้น้ำยางมันออกบ้าง เพราะปกติน้ำยางมันจะไม่ค่อยออกอ่ะ เราก็ไม่รู้อะไร ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็ แฟนก็ไปถามคน ใกล้ๆชิดเนี่ย คนใกล้ใกล้ๆสวนเนี่ยแหละเขาก็บอกให้ไปซื้อ ซื้อยามาทา คล้ายๆซื้อยามาเร่ง เร่งให้ไหลหน่อยไม่งั้น ดูสิครับ จะขายอยู่แล้วได้ยางแค่เนี้ย คืนคืนนึง ออกก็ บางต้นก็ ช้อนแกงยังไม่ได้เลย <laughs> แต่ก็ต้องกรีดเพื่อเปิดหน้ายางด้วย มัน ได้กับ กับแรงที่ทำไปไม่สมดุลน้อยจัดออกน้อยจัดก็เลยไปซื้อน้ำยามา วันนี้เป็นวันแรกที่ทาเพราะว่า โอ้โหเมื่อสอง สองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเลย ฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนกันเลยมีวันเนี้ยที่ได้ออกมาที่สวนเนี่ย วันเนี้ยวันแรกก็พอดีเลยได้ เอายามาก็ได้ยาทาเลยวันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกเปล่าไม่รู้นะครับตอนตอนเย็นๆแต่ตอนเนี้ยมันโล่งมาตั้งแต่ เมื่อเช้าแล้วมีแดดมีอะไรแต่มันก็จะออกครึ้มๆหน่อยดู ดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าพี่น้องครับ ดูเป็นไงครับ บรรยากาศ ก็เลย ทายาก็เหลืออีกหน่อยเดียวก็เสร็จแล้วอีกประมาณอีกกี่ ร่องแถวหนึ่ง หนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถว ห้าแถวห้าแถวก็เสร็จแล้ว แถวหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าต้น ที่นี่ครับ บางทีก็ต้องขออภัยกับเพื่อนพี่ๆน้องๆเลยนะครับเพราะบางที ช่างกล้อง ก็ มีอาจมีสะดุดมีสั่นๆเหมือนกันภาพเพราะว่าเดินเวลาเดินถ่ายมัน ผมพูดง่ายๆมันไม่เหมือนคนอื่นเขาร่างกาย ร่างกายเราก็ไม่ดีพูดง่ายว่า ร่างกายยังพิการอยู่ ยังไงก็ เชียร์เชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่โชค channel เลยนะครับแล้วก็กด ติดตามให้ด้วย จะได้ มีคลิปให้ท่านดู บ่อยๆ ก็บอกว่า ถึงร่างกายไม่ดีแต่ใจมันรักครับเรื่องแบบนี้ครับเรื่องถ่าย ดูตรง YouTube นี่ครับ ก็มีทั้ง ไปข้างในเมืองมั่งไปตลาดมั่ง มาทำ มาอยู่สวนมั่ง มาที่สวนก็ ตัวผมเองก็ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำแล้วนอกจากให้แฟนก็ทำเรามาก็มาอยู่เป็นเพื่อนเขา ถ้าจะเอาเปรียบก็เอาเปรียบ ว่าได้แต่เพราะว่าร่างกายเราไม่ไหว ทำไม่ไหว ก็มาเป็นเพื่อนแฟน คนเดียวนะครับ คนเดียว ตะลุยไปเลย ยี่สิบไร่ ผมไม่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 ไปแย่งงานเขาทำแล้วครับที่เกียจเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาจะทำไม่เต็มที่เขา ผมก็เลยไม่ไปแย่งเขา
อืม
นี่นะครับที่ที่ได้ยาฮอร์โมนมาวันนี้วันแรกนะครับ ลอง ว่าจะดีไหมจะออกดีไหม เนี่ยแหละครับเขาจะทากันแบบนี้แหละ เพื่อ ให้หน้ายางนิ่มด้วย
ช่วงไหนยางแห้ง
เพราะวันนี้ เห็นแฟนเขาว่าก็จะไม่กรีดนะครับ เพราะว่าวันนี้จะ เอายาทาอย่างเดียว เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะจะ พาไปดู ต้นที่น้ำยางไม่ออกไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อยู่ในไร่ สวนยางในขนาด แดดก็ร้อนนะแต่ ยุงก็เยอะ เป็นเป็นยุงลายด้วย ก็เดินมาเก็บ มาถ่ายภาพให้กับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูเนี่ยโอ้โหยุงนี่ตาม เราเนาะ น่าดูเลยแล้วเราก็เดิน <laughs> ยิ่งก็เดินยิ่งไม่ไม่ค่อยไหวอยู่ก็เด็กก็เด็กอยู่ แต่ก็ยังแกะทนหน่อยครับ เพื่อจะได้เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ รู้ว่า ทำสวนยางมัน ลำบากแค่ไหนครับ นี่แหละครับที่เมื่อผมบอกไป เมื่อสักพักหนึ่งที่ว่าจะจะพามาดู อันนี้แหละครับที่ว่า น้ำยางไม่ออกไม่คุ้มเลยกับตรงนี้ลงทุนไปก็เยอะแล้ว เนี่ยสภาพนี้แล้วอีก นู่นเนี่ย สี่ห้าปีเนี่ยจะโอเคหรือเปล่าก็ที่ตรงนี้ที่ว่าจะจะตัดทิ้งขาย จะขายต้นเนี่ยแหละ จะเอาพื้นที่ ไถปรับหน้าดินให้ดีแล้วก็จะเอา ยูคามาลง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง แค่ตรงนู้นก็ แฟนก็ กรีดคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วถ้า ถ้าสุดนี่เลยก็โอ้ ไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนกันแน่ ก็เนี้ยนะครับก็ถ้าใคร อยากได้ต้นก็มาติดต่อกับผมได้นะครับมาติดต่อกับ พี่โชค channel ได้นะครับ ก็ โทรมาเลย ศูนย์เก้าห้าหกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปดนะครับโทรมาเลยครับเบอร์นี้นะครับ ถ้าอยากจะได้ต้น เอาไปทำปืนทำอะไรก็แล้วแต่ครับ เราขายให้ครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอ พอเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้กับพี่โชค channel ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ให้สักหน่อยนึงครับก็จะได้มีกำลังกำลังใจ ก็จะได้ถ่าย คลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ยังไงก็ขอลาแค่ไป ได้ แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ